ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ YouTube ในช่องของอาจารย์งามแสงส่องใจนะคะ วันนี้อาจารย์งามจะมีเรื่องราว จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัลทิตธรรมโมค่ะ ที่ท่านเล่าเรื่องจริงให้ฟังเรื่องเศรษฐีเกิดเป็นลูกขอทาน เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันเลยนะคะ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเป็นเวลา30กว่าปีแล้ว ตั้งแต่อาตมาอยู่วัดพรหมบุรีนู่น มีเศรษฐีบ้านหนึ่ง สองสามีภรรยา มีลูก5 คน มีนา 3,000 กว่าไร่ มีข้าวของเยอะ สอนลูกนัก สอนลูกหนาว่า ขอทานมาอย่าให้มันนะ ตาดี หูดี เท้าดี มือดี อย่าไปให้มันกิน บาตรก็ไม่อยากใส่ ขี้เหนียว ขี้ตืด ขี้ตัน สอนลูกหลานตลอดมาว่า อย่าไปให้มันกินนะ อย่าไปใส่บาตรมัน เสียเงินเสียทอง เสียข้าวเสียของ เสียเวลาเหลือเกิน เราประกอบอาชีพการงานก็เหลือกินเหลือใช้ ไม่ต้องไปทำบุญ ไม่ต้องไปทำทาน สอนลูกอย่างนี้ตลอดมา ถ้าขอทานเข้าบ้าน ไล่แห่ไปเลย ถ้าพระมาเรี่ยไรก็ไล่แห่ไป หาว่าเสือเหลืองเข้ามา เปลืองเวลา ขอทานเข้าตามตรอก ออกตามประตู ก็บอกว่า บ้านนี้ไม่ทำบุญ ไล่พระไปเลย ทำนองนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้ยังมีตระกูลหลานอยู่ เล่าให้โยมฟัง เป็นเรื่องทรงจำ ที่กำหนดจดจำไว้ ขี้เหนียว อำนาจของโลภะ ต้องเป็นเปรตแน่นอน ขอทานมาไล่ พระมาบิณฑบาตก็ไม่สนใจ ไม่อยากจะใส่บาตรแต่ประการใด และสอนลูกทุกวัน อย่าไปทำบุญ อย่าไปทำทาน ขอทานมา ไล่แห่มันไป พวกขี้เกียจหากิน ขี้เกียจประกอบอาชีพการงาน ในเวลาการต่อมา เศรษฐีบ้านนั้นก็แบ่งสมบัติให้ลูกไปทั้ง5 คน และยังฝังทรัพย์สมบัติไว้อีกมากมาย ที่โคกเยมอน เลยวัดมะปรางไป อยู่ทางทิศตะวันออกของวัดอัมพวัน ฝังไว้หลังบ้านเขา มีทั้งเงินกลม เงินบาท ทองเอี้ยวมากมาย ต่อมาทั้งพ่อทั้งแม่ตาย แม่ตายก่อน ตายแล้วไม่ทราบว่าไปเกิดที่ไหน แต่เศรษฐีที่เป็นพ่อ ไปเกิดเป็นลูกขอทาน เป็นลูกขอทานตัวเล็กๆ ถือขันไปขอบ้านนี้ บ้านนั้นเรื่อยไป ลูกขอทานอยู่ที่บ้านห้วยแสลง ก็เดินขอทาน มาเข้าไปในบ้านของตัวเอง เกิดรำลึกชาติได้ เนื่องจากมาขอ ลูกก็ไล่แห่ ขับให้สุนัขไล่กัดออกจากบ้านไป นั่นแหละเกลียด ขอทานเลยไปเกิดเป็นลูกขอทาน ลูกขอทานก็ขอทานไป มากับพ่อแม่ขอทาน ตอนนั้นเป็นเด็กประมาณ14 ขวบ เมื่อรำลึกชาติได้ จึงได้บอกกับลูกเศรษฐีว่า เราได้ฝังทรัพย์สมบัติไว้ที่โคกยายมอน ขอให้เจ้าไปขุด บ้านนี้เขาก็ไม่เชื่อว่า พ่อเขาจะไปเกิดเป็นลูกขอทาน ในที่สุดเมื่อขุดก็ได้ทรัพย์สมบัติตามนั้น นี่แหละ ญาติโยมทั้งหลายเอ๋ย เป็นตัวอย่างได้ดีมาก สอนลูกไม่ให้ทำทาน ฝังทรัพย์สมบัติไว้ ตัวเองตายไปเกิดเป็นลูกขอทาน เมื่อขุดทรัพย์สมบัติได้ เขาก็ให้ทานโดยบอกทรัพย์ให้เขา และตัวเองก็ต้องไปขอทาน จนกระทั่งตายข้างทางเดิน ไปเป็นลมตายที่บางขาม นี่เหตุการณ์เกิดขึ้น ตอนที่อาตมายังไม่ได้บวช นี่เล่าให้โยมฟัง เล่าต่อให้ลูกหลานฟังมาหลายรายแล้ว อย่าลืมนะ ยังมีอยู่ที่จะตายเป็นลูกขอทานกันต่อไป มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ไก่กองฝักแต่แล้วตายไปเกิดเป็นลูกขอทาน และขอทานจนกระทั่งตายข้างถนน ทรัพย์สินเงินทองไม่ได้เลย น่าอนาถใจ นี่ก็คือเรื่องราวที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม วัดอัมพวัน เล่าเรื่องจริงให้ฟังนะคะ เรื่องเศรษฐีเกิดเป็นลูกขอทานค่ะ หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้ข้อคิดในเรื่องนี้นะคะ และอย่าลืมทำปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ ทานศีลภาวนาเป็นสิ่งจำเป็นที่มนุษย์เราทุกคนจะต้องทำอย่างสมบูรณ์นะคะ เพื่อเป็นเสบียงบุญของตัวเรา ที่จะติดตัวไปทุกภพทุกชาติค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์งามต้องขอจากลาท่านผู้ฟังชั่วคราวค่ะ และพบกันในคลิปหน้านะคะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี โชคดีและมีความสุขค่ะ
ยามประกายแสงทองส่อง งามเรืองผ่องนภา ประเทืองพ้องมวลชีวา ดังพรจากฟ้า เสกมา ให้ ยามประกายแสงเดือนส่อง ยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ สบสุขสดใส หทัย บาน ยามค่ำลงโพลเพลถ่ายเทประภา ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกาล มีแต่ความมืดมน อับจนดวงมัน เหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำนำให้รื่นฤทัย ค่ำลงแล้วราตรีใหม่ เคลื่อนมาพาใจให้ชื่น ชื่นเชย